ดูหน้าคนแบบอะดรีนาลีนหลั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาเล้นจ์เปลี่ยนตัวเอง หนึ่ง เดือนกับครูนุกตอนที่ ห้า มาแล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณลักษณ์นักเรียนรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นการเทรนครั้งที่ สาม ของคุณลักษณ์แล้ว เช่นเคยหลังจาก warm up ครูก็ได้แจ้งแผนเทรนนักเรียน วันนี้แผนเทรนจะมีท่าเล่นอก เล่น cardio แบบ HIIT และจบด้วยการเล่นแกนกลางและยืดเหยียดนะคะ ท่าอกเนี่ยวันนี้ได้ให้คุณลักษณ์ได้ลองฝึกเล่นท่า chest press กับเครื่อง Smith Machine รวมถึงการเล่นท่า pull up หรือการดึงข้อ โดยใช้เทคนิคง่ายๆ ให้คุณลักษณ์ได้ลองการดึงข้อแบบ beginner โดยที่ให้ดึงกับบาร์เบล หลังจากนั้นก็ให้ hang หรือแขวนตัวเองเพื่อเป็นท่าเตรียมนะคะ เพื่อให้คุณลักษณ์ได้รู้สึกว่า ตัวเองรับน้ำหนัก ของตัวเองไหวนะคะ ท่า pull up หรือดึงข้อเนี่ยจะเป็น body weight ที่แท้ true เลยได้หลัง ไหล่แขนนะคะ ก็เทคนิคที่สามารถทำได้ง่ายขึ้น โดยการใช้ resistance band ที่มีแรงต้านที่จะสามารถช่วยให้เรายกตัวขึ้นได้นะคะ ในครั้งนี้ครูไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถทำได้นะคะ แต่อยากให้นักเรียนได้เข้าใจถึงการทำท่า pull up หรือดึงข้อนี้และได้ลองทำดูนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มาสอนนักเรียน เล่นท่าวิดพื้นหรือ push up นะคะ push up กับ pull up จะต่างกันแบบนี้ แต่กล้ามเนื้อหวังผลคือหน้าอกนะคะครูได้ให้ใช้ mini band เป็นแรงต้านในการช่วยที่ทำให้คุณรักสามารถ วิดพื้นได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับท่าวิดพื้นก็เป็นท่า body weight อีกท่าหนึ่งที่จะต้องอาศัยพละกำลังและความแข็งแรงของแกนกลางรวมทั้งความฝึกฝนนะคะ ก็ร้าวอกกันไปประมาณหนึ่งครูก็พาไปต่อด้วยการ cardio แบบ HIIT นะคะ โดยใช้แท่น step ก็สนุกสนานค่ะ ต้องอาศัยความคล่องแคล่วด้วย แล้วก็ได้ฝึกหัวใจและปอดแข็งแรง อันนี้คือนักเรียนคอมเมนต์ว่าสนุกมาก อ่า เสริมอีกนิดนึงว่าทำ HIIT เนี่ย หรือเล่น cardio เนี่ย เราจะได้burn fat ด้วย จบท้ายด้วยการเล่นท่าท้องแกนกลาง แล้วก็ยืดเหยียดในตอนท้ายชั่วโมงกว่าๆสำหรับโปรแกรมวันนี้ หวังว่า challenge เปลี่ยนตัวเองในหนึ่งเดือนของครูนุกจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณรักด้วยไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูนุกต่อไปด้วยนะ ตอนนี้สามารถให้ดาวครูได้แล้วด้วย